เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TARO Studio แล้ววันนี้เราก็มาอยู่เกม GTA TARO Online กันอีกแล้วเอ้ยใครวะเนี่ยไอ้อ้วนมึงอย่ามาบังช็อตหล่อกูดิ เราก็มาอยู่กับแฟชั่นอนาคตอีกเหมือนเคยนะครับดูจากการ ออกแบบดีไซน์เสื้อผ้านี่ก็รู้แล้วว่ากูเป็นคนรวยโอ้โหพูดคำนี้ไม่ได้เลยเงินติดลบอยู่ 4,000 โอ้โหใครมันมากระทืบกูตอนกูไม่อยู่วะเนี่ย แม่งน่าจะมีคนมากระทืบเอาเงินกับเรานะครับเงินเราไม่งั้นมันไม่ติดลบขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวชักปืนออกไปหาเงินก่อน ต้องทำงานทำมาหากินเพื่อคนข้างหลังนะอ่ะโอเค ได้อาวุธครบมือมาแล้วมึงเจอกูแน่นอน หวังว่าจะไม่มีคนจำได้นะว่ากูนี่เป็นใครนะครับเพราะว่าผมยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะ ใช้ชื่อพาสเตอร์วันอยู่ในตอนนี้ เอาละ เดี๋ยวเราต้องไปกดเงินก่อนนะฮะกดเงินที่ไหนดีเอ้ยเดี๋ยวอันดับแรกอู้ ฟุตบาทกูจะปีนฟุตบาททำไมเนี่ยเลี้ยวออกก็ไม่ได้ อันดับแรกต้องไปสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะครับก่อนที่จะถึงเวลาบ่าย 3นะฮะเราต้องไปสวดมนต์ไหว้พระให้ทันท่วงทีทันเวลา เอาละดิฟขวา นั่นแหละดีมากนะฮะ แจ่มแจ๋ว เอาละครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนที่วัดนั่นเองนะฮะ เอาละโอเค นี่แหละเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะ มันเป็นอะไรที่สงบสุขมันไม่มีจะเอา กำลังสงบสุขเลยโอ้โห กองแก๊งใครวะน่ะ ชื่อมึงกระหลงกงเกงมาก นี่คือเทคนิคการจอดรถที่สุภาพเรียบร้อย สไตล์ Limited Edition 2 นะฮะ Pastor 1 ไม่มีใครจอดรถแบบนี้ได้นะครับนอกจากผมเดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อย3 2 1 action เซลฟี่ตืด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  เดี๋ยวขอไปสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะครับก่อนที่จะบ่าย 1ได้อะไรอุ้ยได้ EXP บวก6จะเวล9แล้วเว้ยขาดอีกแค่7 EXP เท่านั้นนะฮะโอ้นายจอดรถได้ไม่เฟี้ยวเลยนายดูฉันจอดรถสิแล้วฉันจะขึ้นยังไงเนี่ยดัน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 รถ โอเคนะครับ รถใครวะเนี่ย รถมึงก็น่าพังมากเลยนะเนี่ยเข้าไปยิงมันไหม อาจจะเป็นให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรเราจะลองเสี่ยงดู เอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนไอ้เชี่ยนั่นไงนั่นไงได้อยู่ มันสวนเราอ่ะ แม่งยิงเราเข้าเท่าไหร่วะ42ผมต้องดูดเนื้อก่อนแล้วตอนนี้กัญชายังพอมีเหลืออยู่นะ เหลืออยู่400กว่าอันนะครับสำหรับกัญชานี่ก็ โอเคเลยไม่มีใครอยู่วัดแถวนี้เว้ยวู้ฮู้ เอาไงดี หยิบบ้องกัญชาก่อนบ้องกัญชาทองคำด้วยนี่สีเหลืองอลามทอง ดูดเนื้อเข้าไปยัดเข้าไปในปาก สบายใจ <gasps> รู้สึกดีนะมันดีมาก นะครับ เอาละหลังจากที่เรามีกัญชาสูบแบบสบายใจแล้วเราต้องมีเงินติดตัว ซึ่งตอนนี้เงินผมจะติดลบอยู่ 4,000 นะจริงๆผมไม่จะ ใครวะ บ้าเอ้ยไอ้เมื่อกี้นี่เองมันกลับมาแก้แค้นกันเหรอ บ้าเอ้ยทำไมนายต้องมาแก้แค้นฉันด้วยวะ ฉันไปทำอะไรให้อ่ะกูยิงมันตายเมื่อกี้นี่วะ มาดิมึงมาดิ มาดิ มึงมาดิมึงมาดิ ไอ้ซึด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 โอ้จ้า เลือดมีไม่พอนะครับเนื่องจากว่า สูบกัญชา เลือดเด้งไม่พอต้องสูบกัญชาใหม่ตอนนี้เลย เดี๋ยวขอเอาปืนแป๊บหนึ่งนะครับเงินติดลบ 5,000 แล้วให้ตายเถอะ กูไม่น่าไปยิงมันเลยเห็นไหมให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เราไม่ควรที่จะสร้างศัตรูนะครับสูบเข้าไป เลือดกลายเป็น125แล้วว่ะ แจ๋วเลยแบบนี้นะฮะถ้าเลือด125นี่ก็ สามารถที่จะ บู๊ได้เลยนะครับ ใครที่ไม่ได้บวกปืนเนี่ยยิงเรา2ทีนี่ไม่ตายแน่นอน นะครับไอ้พวกที่ไม่ได้บวกปืนนี่ก็มาเหอะยิงกู2ทีกูก็ไม่ตาย นะครับบอกเลยว่ายิงมาเลย2ที เรายังเหลืออีกทีหนึ่ง ป่านนั้นเราคงจะฆ่ามันตายไปแล้วตอนนี้ผมมาที่ ATM ของแก๊งมาเฟียนะครับเพื่อที่จะ ถอนเงินนะครับ เราต้องใส่บัตรเครดิตกันก่อน รหัสบัตรก็จะเป็น1150ใช่ไหมเอาไม่ใช่1112 11เอ้ย1234โอ้โหไม่ได้เข้ามาเล่นนานลืมรหัสบัตรถอนเงินก่อนเอาสัก เฮ้ยเงินเด้งมา10,000แล้วแสดงว่าครบชั่วโมงแล้วเด้ นะครับก็ ถอนสัก 40,000แล้วกันร้อยพัน หมื่น มีเงินติดตัวสัก 50,000ก็จะได้อุ่นใจหน่อยนะฮะ ลองเรียกรถสิ นี่คือรถของเรานะครับว้าว รถส่วนตัวกูทำไมเป็นคันนี้วะเนี่ย ให้ตายเถอะนี่ไม่ใช่รถฉันหรือเปล่า เฮ้ยนี่มันไม่ใช่รถเรานะ ให้ตายเถอะวะ นี่มันเกิดหาเหวอะไรกันขึ้นเนี่ย ผมว่าคันนี้มันไม่ใช่รถผมนะ ผมว่าแสดงว่าเขารีรถใหม่ นะครับแสดงว่า อาทิตย์นี้เนี่ยไม่ใช่เดือนนี้เขารีรถส่วนตัวกันไปแล้ว นะฮะซึ่ง นี่ไม่ใช่รถเรา มันเป็นรถใครซื้อไม่รู้นะครับ เราต้องทิ้งรถแล้วก็ซื้อรถใหม่ว่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปเช็คเงินในบัญชีก่อนอยากเปลี่ยนรถใหม่พอดี นะครับอยากได้คันแรงๆ นะฮะ เดี๋ยวเช็คเงินในบัญชีก่อนนะครับ1 2 3 4เช็คเงิน มีอยู่5ล้านหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน50ล้านโอ้โหถอนมาสัก10ล้านเลย ถอนเงินหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านนี่ถอนเงิน10ล้านครับผมไปซื้อรถ เนี่ยไอ้รถคันเมื่อกี้ไปไหนวะโอเคเดี๋ยวขับรถคันนี้ไปแล้วก็เราต้องใช้คำสั่งทิ้งรถนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าครบ1เดือนแล้วใช่ไหมวันนี้วันที่4ใช่ไหมครับคือรถมันรีทุกวันที่30ไงก็คือมันผ่านวันที่30มาแล้วเราก็ต้องทิ้งรถก่อนเพื่อที่จะซื้อรถใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาทิ้งรถกันเลยผมจะสอนวิธีทิ้งรถนะพิมพ์ว่าทับทิ้งรถ เรียบร้อยเราทิ้งรถไปแล้วนะเราก็จะเรียกรถไม่ได้นะครับนี่เราลองเรียกรถดู เนี่ยเห็นไหมคุณไม่มีรถเพราะว่ารถคันนี้มันไม่ใช่ของเรามันเป็นของคนอื่น แต่เราสามารถเรียกได้เพราะว่า เรายังไม่ได้ทิ้งรถมันก็จะเอารถสำรองมาให้เราใช้ก่อน โอ้โหดูรถแม่งติดกันทำไมมึงไม่เอาไป save กันวะ แม่งไอ้พวกซื้อรถมันเป็นอย่างนี้แหละทำให้เซิร์ฟ lag นะครับ ไอ้พวกที่ซื้อรถเนี่ยบอกเลยว่าต้องเอาไป save นะไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้ นะซื้อรถแล้วไม่ save กัน อย่างนี้แหละไอ้พวกซื้อใช้รถไม่เป็น part นี้ผมก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ซื้อรถกรุณาเอาไป save ด้วย โอเค รถที่ผมอยากได้นะเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อไหนวะสุลต่านนะ สุลต่านคันละ4 ล้าน 5 ZR 350ชีต้าก็ชอบอยู่แต่อยากได้ ZR อ่ะเอา ZR 350มาขี่คันละ6ล้านนะครับ ZR มาดูกันว่า ZR เป็นยังไง นี่ฮะนี่ครับคันละ6ล้านนะครับคันนี้ขี่ง่ายมากนะครับนิ่มขี่นิ่มสบาย นะฮะบอกเลย เนี่ยเร็วด้วยนะคันนี้ใช้ได้ โอเคเป็นรถสปอร์ตนะครับ เนี่ยดูจาก เปิด กระโปรงเปิดประตูก็รู้แล้วอ่ะเดี๋ยวนะ ทำไมกูเปิดประตูไม่ได้เนี่ย ยังไง เรียบร้อย เอาขึ้นแล้ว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  เร็ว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  โอเค นะครับเอาละ เรียบร้อยดีนะฮะ เราต้องหาที่จอดรถก่อน จอดไว้นี่แล้วกัน จอดไว้ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่พื้นฐานนะครับ ทวีปาร์ค นี่นะครับก็จะเป็นการจอดรถเสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ ไอ้เชี่ยติดโอเค เอาละ อย่าไปจอดไว้ในโรงรถนะอย่าไปจอดที่ร้านซื้อรถนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เซิร์ฟ lag รถมันจะระเบิดรถมันจะติดกันตลอดเวลานะฮะซื้อเสร็จแล้วเอาออกมา save ข้างนอกเลยที่ไหนก็ได้นะครับ เอาละโอเค แล้วตอนนี้เราก็ไม่สามารถใช้วีทาวได้แล้วนะเนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้แล้ว ไม่สามารถทำ warp ได้แล้วเนื่องจากคนเขาเลี่ยงล็อกมานี่นะครับมันไม่สามารถทำแบบ ขึ้นรถแบบไอ้นี่ได้แล้วนะฮะ มันไม่สามารถใช้รถ warp ไปจุดที่ save ไว้ได้แล้วนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่า มีคนเรียกร้องมาให้แก้ไขนะฮะก็เลย กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ก็จะลดความสะดวกสบายสำหรับคนที่ใช้รถ warp จนชิน จำนวนหนึ่งนะฮะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีนะเอาละ ก่อนที่เราจะไปสวดมนต์อีกรอบเนี่ยเราต้องปล้นธนาคารก่อน นะฮะเพื่อมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ในการที่จะหลบหนีรอดดาว 100% นะฮะเพราะว่า หลวงพ่อเนี่ยเขาจะเห็นใจคนที่ ไอ้บัดซบไอ้บัดซบนี่งั้นเหรอให้ตายสิแกอยู่แข้งไหนว่ามาจอดรถแถวนี้ได้ไงเดี๋ยวก็จอดยิงแม่มเลยนะฮะใจเย็นเข้าไว้แล้วอย่าไปดูเดือดขนาดนั้นนะฮะ เอาละ เราต้องไปที่ธนาคารก่อนเอ้านั่นมันตำรวจนี่นะ คิดถูกไหมว่าเนี่ยจะไปปล้นธนาคารเนี่ย ผมว่า part นี้อาจจะได้ติดคุกกันอีกนะเนี่ย แต่ว่าเป็นไปไม่ได้วะ เราจะไม่ยอมติดคุกแน่นอน จอดรถไว้นี่แบบนี้นะครับการจอดรถเพื่อปล้นแบบอุกฉอาจ จัดไปครับผม rob bank เรียบร้อยครับปล้นได้5ดาววู้ฮู้ เย่จอดรถแบบเตรียมพร้อมหนีนะฮะได้มา 15,000เรียบร้อย นะฮะตอนนี้เราต้องแบบ ขี่หลบหนีออกมาไกลๆผู้คนนะครับเฮ้ยเชี่ยเจอคนแล้วเอ้านั่นมันแก๊งยากุซ่า ให้ตายเถอะวะอย่าไล่ฆ่ากูนะเว้ย เราต้องมาเส้นนี้นะฮะถนนเนี่ยเราต้องมาเส้นนี้เท่านั้นเพราะถนนเส้นนี้เนี่ยโอเคที่สุดเลย เอาละใจเย็นเข้าไว้ ฮั่นหนอฮั่นหนออะไรฮั่นแน่ โอเคเราต้องไปที่วัดให้ได้ก่อนนะจังหวะนี้เอ้ยเจ๊ ต้องห้ามขี่ชนอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องเอ้ยเชี่ยตำรวจมาเอ้า เชี่ย ตำรวจแม่งขี่แซงหน้ากูไปแล้ว ไอ้สัตว์ไม่นะไม่มันจะทำยังไงกับเรา มันจะทำอู้เชี่ยจอดรถโอ้ยิงกูแล้วเอ้ยอุ้ยเชี่ย อู้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยหนีได้แล้วเว้ยบ้าเอ้ยตำรวจแม่งจับตายแล้วแน่เลย น่ากลัวก็ตอนมันเรียกหน่วยเสริมนี่แหละนั่นไงเชี่ยมาแล้ว ดีบขวาโอ้โห ไอ้สุดอือหืออือหืออือหือตายห่ากูไม่นะไม่ ทำไงดีวะทำไงดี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  วีคอเชี่ยรถยังไม่เกิดรถยังไม่สเปาชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูตายแน่เลยกูตายแน่เลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูตายแน่โอ้โห เน็ตแม่เรียบร้อยกูเรียบร้อยกูเรียบร้อยดี กูเรียบร้อยดี โอ้ยสัตว์โอ้โหตายกูตายกูตายกูติดคุกเย้ วู้ฮู้ยังไม่ได้สวดมนต์เลยสัตว์เอ้ยทำกูอย่างนี้ได้ไงวะเฮีย เรียบร้อยดีนะ และแล้วเราก็กลับมาสู่ภวังค์ในการติดคุกนะครับ บ้าเอ้ยทำงี้กับเราได้ไงวะ ไม่น่าเลยนะนายไม่น่าจะทำอย่างนี้กับเราอ่ะ บัดซบ เอาเอา อือ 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 อะเจ้าอะเจ้าโอ้โอ้ อือ บ้าจริง ไอ้บ้ามันต่อยกันทำไมวะน่ะฮะแกบ้าหรือเปล่าแกจะต่อยกันทำไมวะฮะฉันถามแกหน่อยเถอะ แกต่อยกันมันก็ไม่ได้อะไรหรอก ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย มุดมุดมุดมามุดมานี่คือปฏิบัติการแหกคุก นี่คือปฏิบัติการแหกคุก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 แหกอะไรนะแหกคุกแหกอะไรแหกคุกใช่แล้วเราจะแหกคุกกันใช่แล้วไปไปกันเถอะไปเชี่ยเชี่ยโอ้โห มึงจะหยุดนั่งทำไมเนี่ยอย่าหยุดนั่งเดี๋ยววะเฮ้ยใครไม่ถูกรางวัลวะน่ะ เฮ้ยมีคนถูกรางวัลได้ฉายา King of Lotto ด้วยอ่ะ โธ่สุดยอดไปเลยนะครับก็ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง นะฮะ เอา แกไม่ช่วยฉันแล้วเหรอ ทำไมวะ แกก็น่าจะรู้นี่ว่าฉันต้องการอะไรฉันทำอย่างนี้เนี่ย มาซบเอ้ย เอาละ ทำให้เห็นขนาดนี้แล้วยังไม่มุดให้กูอีกมุดหน่อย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  มุดหน่อยพวกมุดหน่อยพวกพวกนั่นแหละพวกสุดยอดเฮ้ยใครทำวะใครช่วยกู ใครช่วยกูวะ เชื่อไม่รู้ว่าใครช่วยนะแต่ว่าขอบคุณมาก อึบอึบอึบอ่ะ เดี๋ยวนะ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาช่วยแหกคุก บัดซบเอ้ย มีคนมาช่วยแหกคุกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาช่วยแหกคุก เอาแล้วกลัวกลัว แล้วกลัว แล้วกลัว แล้วกลัวกูยังไม่ได้ออกเลยบัดซบเอ้ย เอาแม่งไปกันแล้วแม่งไปกันแล้วอ่ะ โห โอ้แม่งแหกคุกกันไปแล้วแม่งมารับเพื่อนมันว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นมันเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ไอ้สัตว์มึงดูมันเด้มันมาช่วยกันเนี่ยแล้วปล่อยให้เรายืนงงเป็นไก่ตาแตกอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ เชี่ยนี่ part นี้กูต้องอยู่ในคุกทั้ง part ใช่ไหม เฮ้ย แม่งเอ้ย ปรับทัศนคติในคุกน่าเบื่อจริงๆเฮ้ยนายพาฉันออกไปหน่อยดิเนี่ย นายต้องพาฉันออกไปซิ เร็วเข้าเร็วเข้า อึบ อึบอ่ะจัดการเลยจัดการเลย ไม่จัดการอีกงงยืนงง ยืนไอ้นี่เข้าใจไอ้นี่เข้าใจไอ้นี่เข้าใจเล่นไอ้นี่เข้าใจทำ อึบ อือ อือนิดเดียวเอาเดินสิเดินดิ อย่าหยุดกด W ดิว่าพวก ทำไมอ่ะทำไมนายโอ้โหไอ้เสร็จ มึงก็อยากมึงไม่อยากเอ้ยคนไทยมันเป็นอย่างนี้แหละไม่อยากให้คนอื่นแหกคุกได้นะติดคุกก็ต้องติดด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อกูเข้าใจละบัดซบเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันช่วยแล้วมันช่วยแล้วมันช่วยกูแล้วเฮ้ย มันช่วยกูแล้ว มันช่วยกูแล้วมันช่วยกูแล้วเว้ย เฮ้ยอึบ อึบ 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 กูจะหลุดแล้วเนี่ยโอ้นิดเดียวนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเนี่ยนิดโอ้โหมึงจะพอทำไมวะ โอ้โห อย่าเลิกกด W ดิโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ว บ้าเอ้ย เร็วสิพวก นายช่วยฉันได้คนเดียวเท่านั้น เฮ้ยกูออกไปได้แล้วโอ้โหกูติดตั้ง240วิเช็ดเคพากูแหกคุกแล้วไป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 แหกคุกแล้วโว้ยกูแหกคุกแล้วลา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  ติดคุกกูต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนไอ้เหี้ยชุดนักโทษนี่เขารู้เลยนะว่ากูเป็น นักโทษนะครับเอาละ ตำรวจอยู่แถวนี้เยอะนะตำรวจอยู่ไอเนี่ย บ้าเอ้ยนี่มันปฏิบัติการแหกคุกขั้นเทพนะครับ ต้องมีคนช่วยเราแหกคุกนะฮะ มากูมาละ โอเค เอาละ skin โอเคไม่ใช่ เนี่ย skin นี้โอเคนะครับตอนนี้เราก็แหกคุกเรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยดีเอ้านี่รถแก๊งเขียวนี่หว่าเนียนเลยทีนี้ <laughs> มีรถแก๊งเขียวรอด้วยแจ๋วเลยอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ากูติดคุกอยู่ สวัสดีเพื่อนฝูงว่าไงไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยตำรวจเต็มเลยว่ะ ตำรวจเพียบเลยเย็ดเข้มันจะรู้หรือเปล่าว่ากูแหกคุกมาเนี่ยฮะ ให้ตายเถอะ ไง โอ้โหตำรวจเพียบเลย ไอสัตว์กูต้องไปปล้นละไอสัตว์กูโชว์สดหน่อย ไงกูโชว์สดปล้น <laughs> ตำรวจเต็มเลยกูปล้นเฉยเลย <laughs> กูไปแล้วกูไปแล้วเอ้ยไม่ปล่อยกูไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะหลุดแล้ว <laughs> ไปแล้วกูวิ่ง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 เข้าร้านเข้าร้านเปลี่ยนเสื้อเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้สัตว์ช่วยกูด้วยเร็ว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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ชึบปั๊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 บ เอ้ยหายกูหายแล้วเอ้ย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  เอ้ยหากูไม่เจอมึงหากูไม่เจอหรอกมึงหากูไม่เจอหรอกนั่นแหละมึงหากูไม่เจอหรอกมึงหากูไม่เจอหรอกมึงหากูไม่เจอหรอก มึงหากูไม่เจอ ไม่ไม่ไม่อย่ายิงมั่วดิอย่ายิงมั่วดิกูอยู่ในผนังอ่ะมึงอย่ายิงมั่วดิไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งต้องเห็นขากูแน่เลยขานั่นขากูโผล่แล้วเชี่ยเชี่ยเชี่ย จะไปจะโดดจะมาจับจะมาจับจะมาจับ จะออกมาแล้วออกมาแล้วกูออกมาแล้วกูดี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  เฮ้ยนอนนอนแถวไหนดิแถวไหนดินี่นี่นี่แถวนี้เลยไม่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 ได้ไม่ได้ต้องแถวนี้เร็วเร็วเร็วจะปั๊บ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 ไอ้จ้าเชี่ยต่อหน้าต่อตากูทำอย่างนี้ได้ยังไง ตายห่าเลยกู เฮ้ยสัตว์เอ้ย ติดคุกอีกละ เฮ้ยแหกอีกรอบแหกอีกรอบ แหกอีกรอบดิสัตว์มาแล้วกูมาแล้วกูแหกแล้วกูแหกอีกรอบแล้ว เชี่ย มาแล้วกูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเว้ย มานี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ สีเนมเปลี่ยนสีชื่อก่อนเปลี่ยนสีชื่อเป็นตำรวจนะครับเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะฮะตอนนี้ มันจะได้ไม่สงสัยเรา โอเค ไปเปลี่ยนไอ้นี่ดิ ไปเปลี่ยน เชี่ยเดี๋ยว ต้องเข้าไปเปลี่ยนชุดนะครับให้ตำรวจมันไม่รู้ว่าเราแหกคุกออกมา อีสเดย เชี่ยโดนจับได้ซะงั้นอ๋อกูไม่เข็ด ฮะเปลี่ยนชุดดิ เร็วๆเปลี่ยนชุดปฏิบัติการลับสุดยอดปฏิบัติการแหกคุกขั้นเทพเอาละรอบนี้กูเนียนได้2รอบเว้ย มากูมีรถส่วนตัวอยู่ด้วย เฮ้ยเรียกรถไม่ได้กูติดคุกอยู่ไอสัตว์ลืมไป บ้าเอ้ยเอ้าหลุดออกมาจากคุกแล้วอ้าวกลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วครับตอนนี้ นะฮะเมื่อกี้ ถ้าเราหมดเวลาออกคุกมันจะส่งเรากลับแบบนี้นะฮะ เอาละโอเค ก็ดีก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เอาละ โอเคโอเค ไง ไปหาตำรวจก่อน ไง ไงตำรวจไงฮึบเอาละ เฮ้ยเจ้าเอาเชี่ยเอา มันกำลังหมอบมันกำลังหมอบมึงคิดว่ากูจะปล้นใช่ไหมเนี่ย ลองแบบว่าล็อบท่าล็อบไหม ล็อบแมน2เฮ้ยชุบปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้ว <laughs> กูแกล้งเล่นกูไม่ได้ปล้นไอ้สัส <laughs> แม่งยิงกูเฉยเลยเมื่อกี้ กลับตัวเป็นคนดีแล้วครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวไปสวดมนต์ไหว้พระดีกว่า โอเคตำรวจเซิร์ฟนี้เขาทำงานกันอย่างเคร่งครัดมากเลยนะตำรวจแม่งทำงานกันตลอดเวลาหรือไงวะไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วตำรวจแม่งไม่ใช่บอทด้วยนะตำรวจแม่งไม่ใช่แบบไม่ใช่เหมือนในบอทแบบที่เราเล่นออฟไลน์อ่ะตำรวจแม่งเป็นผู้เล่นเหมือนเรานี่แหละนะฮะก็เหมือนกับแบบถ้าเราได้เป็นตำรวจเราก็ทำหน้าที่ตำรวจใช่ไหม ก็เฝ้าธนาคารอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า พอมาเล่นในออนไลน์เนี่ยเจอตำรวจเป็นผู้เล่นเนี่ยกูปวดหัวเลย แม่งหลอกไม่ง่ายด้วยแม่งตามแบบตามโหดมากด้วยตำรวจนี่ยิ่งแบบมีเครื่องบินครบอาวุธ รถที่แรงๆอยู่ด้วยนะครับก็เลยทำงานลำบากหน่อยยิ่งนาวิกเนี่ยโอ้โหดมากไม่มีการจับนะครับจับตายอย่างเดียวนะฮะยิงตายแบบ ประหารชีวิตเลยอะวิสามัน เฮ้ยเอาละสวดมนต์ไหว้พระที่คิดถึง ปาบได้อะไรอุ้ยได้ EP 12เอาละครับอัพเลเวล9แล้ว เรียบร้อยเลเวล9นะฮะตอนนี้ โอ้โหนี่กูเล่นมา41 part กูเพิ่งเลเวล9แล้ววะเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ก็เลเวล9เรียบร้อยแล้วยังไงก็ <coughs> มาถึงช่วงท้ายรายการละ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เล่นกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็การ stream ครั้งใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายครับ See you again จุกกู้พบกันใหม่ part หน้า